ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงและปากกำลังใจให้แบบรัวๆเลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอาโปณัฐวิญญ์ที่เกิดอุบัติเหตุตกบันไดในขณะเข้าเยี่ยมชมโรงละครโอเปร่าไกเย่เป็นเหตุให้เกิดอาการบาดเจ็บข้อเท้าหลังจากเกิดเหตุอาโปได้รับการปฐมพยาบาลจากเจ้าหน้าที่พยาบาลโดยทันทีและตอนนี้ได้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางแฟนคลับเป็นห่วงว่าเจ้าตัวจะไปร่วมงานกาล่าได้ไหมล่าสุดทางต้นสังกัด Be On Cloud ได้ออกมาอัปเดตอาการของอาโปว่าผลการตรวจของคุณหมออาโปมีอาการเอ็นข้อเท้าฉีกจึงควรได้รับการรักษาโดยทันทีแต่อาโปแจ้งความประสงค์จะขอเข้าร่วมงานในคืนนี้ให้เรียบร้อยก่อนจึงจะเข้ารับการรักษาต่อไปทางเราขอแจ้งให้ทราบว่าอาโปไปร่วมงานในคืนนี้อาโปอาจจะไม่สามารถเดินหรือยืนได้อย่างปกติทางทีมงานกำลังหาทางให้งานในคืนนี้ผ่านไปด้วยดีและปลอดภัยอย่างที่อาโปตั้งใจและเตรียมตัวมานานฝากติดตามและส่งกำลังใจให้อาโปกันเยอะๆนะคะโดยในงานอาโปนะคะปรากฏตัวด้วยชุดสูทสีดำไว้หนวดทรงเสน่ห์เพิ่มความหรูหราด้วยการใส่นาฬิกาสุดโดดเด่นบอกเลยนะคะว่าหล่อเท่เนียบเกินต้านสุดๆค่ะ